10 ตัวละครที่เคยเดินทางข้ามเวลาในการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลจะมีใครกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลายนะครับเชื่อเลยแหละครับว่าการ์ตูนดราก้อนบอลนั้นนะครับถามว่าอะไรเป็นเอกลักษณ์นะครับนอกจากการยิงพลังตุ้มๆตั้มๆหรือร่างซูเปอร์ไซย่าก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับเกี่ยวกับการเล่นเกี่ยวกับเรื่องเวลานะครับคือการเดินทางนะครับข้ามเวลานี่แหละมาอีกจักรวาลหนึ่งนะครับซึ่งพวกเราก็เห็นกันบ่อยมากๆเลยวันนี้ก็เลยจะนำเสนอนะครับ10ตัวละครที่เคยเดินทางข้ามเวลาในเรื่องดราก้อนบอลแต่ก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและเรานะครับไปรับชมความสนุกความมันนี้กันต่อเลยเริ่มต้นที่ตัวละครแรกนะครับก็คือทรังค์อนาคตถ้าพูดถึงว่านะครับอะไรเอ่ยนะครับตัวละครตัวไหนที่เป็นสัญลักษณ์ที่สุดแล้วการเดินทางข้ามเวลาในเรื่องดราก้อนบอลก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับทรังค์อนาคตโดยการเดินทางข้ามเวลาครั้งแรกของทรังค์นั้นนะครับก็คือเขานะครับต้องการจะมาขอความช่วยเหลือนะครับจากพวกของโกคูโดยเดิมทีแล้วเขาคิดว่าหากกลับมาย้อนแก้ไขอดีตแล้วก็นะครับอนาคตปัจจุบันนี้มันจะดีขึ้นแต่จริงๆแล้วนะครับมันถูกแยกออกไปคนละไทม์ไลน์เลยแต่ว่าการมาของทรังค์ในครั้งนั้นนะครับสามารถ save ชีวิตนะครับของโกคูไว้ได้เพราะว่าในอนาคตต่อไปนะครับโกคูนั้นก็จะเป็นโรคหัวใจตายจึงทำให้นะครับการมาของทรังค์อนาคตจึงมีประโยชน์อย่างมากและทรังค์นะครับเขาก็แบบว่าเที่ยวไปเที่ยวมาหลายครั้งด้วยนะครับในตอนนั้นเป็นเพราะว่าเขานะครับก็อยากจะมาติดตามดูแหละครับว่าพวกโกคูนั้นจะสามารถจัดการเหล่ามนุษย์ดัดแปลงได้หรือไม่นะครับเพื่อว่าเขาเนี่ยก็คือจะได้ศึกษาแล้วก็นำไปใช้นะครับในอนาคตของเขาซึ่งในท้ายที่สุดแล้วนะครับทรังค์นะครับก็เป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะไปนะครับไม่ว่าจะเป็นโลกอนาคตของเขาหรือโลกนะครับที่เขามาในไทม์ไลน์ของพวกโกคูนะครับก็เป็นส่วนสำคัญในการช่วยเหลือและก็จะมีการมาของทรังค์อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือการบุกขึ้นมานะครับของโกคูแบล็กหลังจากที่โกคูแบล็กนะครับทำการยับแม่ยับนะครับใส่โลกอนาคตของทรังค์นะครับจึงทำให้ทรังค์เนี่ยก็เลยต้องมาอีกแล้วนะครับอีกไทม์ไลน์หนึ่งเหมือนกันซึ่งมาขอความช่วยเหลือกับพวกโกคูกับเบจิต้าอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็จะเป็นการเดินทางไปมาอีกแล้วแต่หนนี้นะครับก็คือเมื่อจบศึกการต่อสู้เสร็จสิ้นนะครับก็จะเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายของทรังค์แล้วเพราะตอนนี้ทรังค์นะครับเขาเลือกตัดสินใจนะครับไปอีกไทม์ไลน์หนึ่งนะครับแล้วก็ขอไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุขก็คือตัดสินใจแล้วแหละว่าอนาคตนะครับเขาจะไม่เดินทางข้ามเวลาอีกต่อไปแล้วมาต่อที่บุคคลที่2กันต่อเลยนะครับสำหรับโกวัสนะครับหากใครจำไม่ได้นะครับโกวัสเนี่ยก็คือเป็นไคโอชินคนหนึ่งนะครับที่คอยดูแลซามัสอยู่เพราะตอนนั้นซามัสนะครับก็เหมือนกับว่าเป็นไคโอชินฝึกหัดประมาณเนี่ยก็คือเป็นคนคอยดูแลคอยช่วยเหลือนะครับแล้วก็โกวัสเนี่ยด้วยความที่ว่าศิษย์ของเขาอย่างซามัสนะครับก็คือทำความชิบหายวายป่วงไปเยอะนะครับจึงทำให้เขาก็เลยต้องเดินทางข้ามเวลามาเพื่อทำการหยุดนะครับลูกศิษย์ของตนเองนะครับถึงแม้ว่าจะหยุดไม่ได้ก็ตามทีแต่ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับในการบอกเรื่องราวต่างๆนะครับหรือทำอะไรก็แล้วแต่ จึงนับได้ว่าโกวัสนะครับก็เป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่เดินทางข้ามเวลามันจะมีเหตุการณ์ที่ว่าย้อนไปในอดีตนะครับให้สามารถเห็นแหละครับว่าเหล่ามนุษย์นั้นเป็นยังไงในอดีตนะครับเพื่อให้สามารถนั้นรักมนุษย์มากยิ่งขึ้นมันจะมีเหตุการณ์ตรงนี้ด้วยลืมเล่าไปเลยมาต่อที่บุคคลที่ 3 แล้วก็บุคคลที่4นะครับสำหรับซามัสแล้วก็โกคูแบล็กแน่นอนแหละครับว่าจริงๆแล้วจะเรียกว่าบุคคลเดียวกันก็ได้นะแต่ผมขอแยกละกันเนาะก็คือซามัสเนี่ยเป็นตัวละครนะครับที่เขาเนี่ยก็คือไปปั่นป่วนไทม์ไลน์อื่นนะครับจึงทำให้นะครับก็เลยมีการเดินทางข้ามเวลาไปไทม์ไลน์อื่นและทางด้านซามัสนั้นนะครับก็คือจะมี2ร่างนะครับร่างแรกเลยเนี่ยเขานะครับก็คือเข้าไปสิงในร่างของโกคูนะครับก็คือทำการขอพรในกับเทพเจ้ามังกรและเขานะครับก็คือจะกลายเป็นโกคูแบล็กส่วนอีกร่างหนึ่งนะครับก็เป็นซามัสปกติซึ่งทั้งสองคนนี้นะครับก็ร่วมมือกันนะครับในการที่จะลบล้างนะครับมนุษย์ออกไปให้หมดเพราะเขาคิดว่ามนุษย์นั้นเป็นสิ่งชั่วร้ายนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีจึงทำให้นะครับต้นเหตุนะครับการป่วนไทม์ไลน์ต่างๆเรื่องดราก้อนบอลซูเปอร์นั้นนะฮะส่วนใหญ่ก็มาจากเจ้าซามัสทั้งนั้นเลยนะครับเรียกได้ว่าสร้างความปั่นป่วนนะครับมากมายเลยจนทำให้ทรังค์นะครับก็คือต้องไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นอีกมากมายต่อมาและมาต่อที่บุคคลที่5นะฮะไมอนาคตโดยไมอนาคตนั้นนะครับตามไทม์ไลน์นี้นะครับเธอเนี่ยก็คือเป็นเมียของทรังค์เลยนั่นแหละก็คือเป็นแฟนของทรังค์นะครับซึ่งเธอคอยสนับสนุนทรังค์ทุกอย่างเลยนะครับให้ทรังค์นั้นนะครับสามารถนะครับจะเดินทางข้ามอนาคตมาเพื่อมาขอความช่วยเหลือกับพวกโกคูได้นะซึ่งทางด้านไมนะครับตอนแรกเนี่ยยอมสละชีวิตตัวเองเลยนะเพื่อให้ทรังค์สามารถไปได้แต่ในท้ายที่สุดก็มีการเปิดเผยว่าไมนะครับไม่ตายและตอนใกล้จบนะครับของภาคซามัสนะครับไมนะครับก็เลยเดินทางข้ามอนาคตมานะครับกับทรังค์และในปัจจุบันนี้นะครับก็ไปใช้ชีวิตอยู่กับทรังค์นะครับอีกไทม์ไลน์หนึ่งด้วยและก็มาต่อบุคคลที่6นะฮะอย่างบลูมาหากใครจำกันได้นะครับเธอเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญเลยนะในการที่ทำให้พวกโกคูนั้นสามารถมาช่วยเหลือนะครับทางด้านนะครับของทรังได้นะครับโดยการที่เธอไม่ว่าจะเป็นการซ่อม time machine ทำการทำอะไรต่างๆมากมายและเธอนะครับก็อยากจะข้ามเวลามาด้วยนะครับเธอเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับในการสนับสนุนต่างๆจึงทำให้นะครับบลูมาก็นับว่าเป็นคนหนึ่งเลยนะที่เคยเดินทางข้ามเวลามานะครับในการมาช่วยเหลือนะครับพวกโกคูทรังหรือเบจิต้านี่แหละในการจัดการนะครับพวกของซามัสแล้วก็มาต่อที่บุคคลที่7นะครับแล้วก็8ด้วยละกันโกคูกับเบจิต้านะครับแน่นอนแหละว่าโกคูกับเบจิต้านะครับในภาคซูเปอร์นี้พี่แกก็เดินทางข้ามเวลาเป็นว่าเล่นเลยนะครับเนื่องจากว่าต้องมาช่วยเหลือนะครับทางด้านของทรังนะครับเบจิต้าต้องมาช่วยลูกส่วนโกคูนั้นก็ต้องมาช่วยนะครับลูกของเพื่อนนะครับก็ดูแบบเป็นอะไรที่มันแบบ family ดีนะซึ่งแน่นอนแหละครับว่านะครับโกคูเนี่ยก็คือจะทำการต่อสู้นะครับหลักๆเลยเนี่ยก็สู้กับซามัสส่วนทางด้านของเบจิต้านั้นก็สู้กับซามัสเหมือนกันแต่เป็นซามัสนะครับในร่างของโกคูแบล็กซึ่งการต่อสู้นะครับมันสูสีกันมากเลยนะครับพวกโกคูเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายเสียเปรียบตลอดเลยแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่สามารถนะครับรักษาจักรวาลนะครับของทรังได้แต่ก็ยังสามารถนะครับล้มล้างนะครับทางด้านของซามัสแล้วก็โกคูแบล็กไปได้ก็เป็นอันว่านะครับอย่างน้อยเนี่ยก็ทำให้นะครับจักรวาลอื่นๆเนี่ยก็คือสงบสุขไปแล้วกันเพราะไม่อย่างนั้นใน2ตัวนี้เนี่ยก็อาจนะครับจะเดินทางข้ามเวลาไปจักรวาลอื่นอีกก็เป็นไปได้ก็เรียกว่าเป็นการตัดต้นตอที่ดีที่สุดเลยนะในตอนนั้นและก็มาต่อที่บุคคลที่9นะครับก็คือเซล หากใครจำกันได้นะครับเซลล์เนี่ยมันเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่เดินทางข้ามเวลามาจากการที่มันนะครับแอบขึ้นยานของทรังค์มานะฮะแต่ว่าในไทม์ไลน์ของมันนะครับมันทำการฆ่าทรังค์ไปก่อนนะครับแล้วก็เดินทางข้ามเวลามาแล้วก็อยู่ในจักรวาลของพวกโกคูจนในท้ายที่สุดแล้วนะครับเซลล์ก็เป็นต้นเรื่องเลยนะครับความวอดวายต่างๆนะครับแล้วก็การเกิดศึกเซลล์เกมแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้ทางด้านของโกฮังหรือใครก็แล้วแต่นะครับพัฒนาขึ้นมาเยอะแล้วก็เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับที่ทำให้ทรังค์นะครับสามารถพัฒนาตัวเองไปได้และทรังค์นะครับก็ยังสามารถไปจัดการนะครับเหล่ามนุษย์ดัดแปลงนะครับในจักรวาลตัวเองได้นะครับจากการที่เขาพัฒนาจากการฝึกซ้อมกับพ่อของเขาเอ่ยหรือการปะทะกับเซลล์นะครับหรือเหล่ามนุษย์ดัดแปลงต่างๆมาต่อที่บุคคลที่ 10 บุคคลสุดท้ายเซนโออนาคต หากใครจำกันได้นะครับก่อนที่โกคูนั้นจะมาช่วยทางด้านของทรังนะครับเขาเคยได้ปุ่มหนึ่งปุ่ม ซึ่งปุ่มนี้จะสามารถเรียกเซนโอมาได้นะฮะเมื่อโกคูนะครับเกิดเหตุคับขันนะครับในจักรวาลของทรังเขาจึงทำการเรียกเซนโอมาแต่เป็นเซนโอนะครับในจักรวาลของทรังแต่เมื่อเซนโอเห็นนะครับว่าโลกมันไม่สวยเลยนะครับทำไมจักรวาลมันดูมืดมนขนาดนี้เซนโอนะครับจึงทำการลบนะครับจักรวาลของทรังทิ้งไปแต่ว่าโกคูนั้นนะครับได้ลากตัวเซนโอมานะครับในการกลับไปไทม์ไลน์ของตนเองซึ่งทำให้เซนโอนะครับนับได้ว่าเป็นตัวละคร1ตัวเลยนะครับที่แบบว่าเดินทางข้ามเวลาถึงแม้ว่าจะผิดกฎเทพก็ตามทีและเซนโอนะครับปัจจุบันนี้ก็อยู่ในไทม์ไลน์ของโกคูเหมือนเดิมนะแล้วก็ไทม์ไลน์ของโกคูนั้นก็จะมีเซนโอทั้งหมด2คนด้วยกันเรียกได้ว่านะครับมี double นะครับตัวปวดหัวมา2ตัวเลยล่ะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 10 บุคคลนะครับที่เคยเดินทางข้ามเวลาในเรื่องดราก้อนบอลนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครเป้งๆเลยนะที่แฟนๆดราก้อนบอลหลายคนนะครับก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วและแน่นอนเลยครับว่าหากใครนะครับอยากจะรับชมคลิปแบบนี้นะครับเกี่ยวกับดราก้อนบอลหรือว่าการ์ตูนอะไรก็แล้วแต่นะครับปัจจุบันนี้ผมพยายามทำการ์ตูนนะครับให้มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นต้องการทำให้มันหลากหลายนั่นแหละทุกคนได้รับชมนะครับก็อย่างดราก้อนบอลเนี่ยไม่ทิ้งแน่นอนนะแต่ว่านะครับเนื่องจากว่ามังงะมันมาเป็นรายเดือนนะครับเราก็ทยอยทำแล้วกันก็คงจะไม่ได้ทำถี่เหมือนเมื่อก่อนแต่หากมีอนิเมะมาทุกสัปดาห์หรืออะไรมาที่มันแบบว่ามาเป็นรายสัปดาห์เยอะจริงๆแล้วเราก็ผมจะทำให้ทุกคนได้รับชมเยอะๆอย่างแน่นอนฝากไว้ด้วยแล้วกันนะกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ